สวัสดีค่ะ มาอยู่กับ วันนี้มาอยู่กับเพลงซ่าหมาแสบวันนี้เราจะมา เออรีเออมาเล่นเกมมาเก็บทุกอัปเดตของเกมคราฟแมนกันนี่เข้ามาเลือกตัวละครนี้ เหมือนไหมครับอยู่นะเหมือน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 อันนี้ก็เป็นที่ปรับก็เหมือนเหมือนนั่นแหละเหมือนเหมือนเหมือน เป็นปรับมุมมองอะไรประมาณนี้ นี่ทุกคนเหมือนไหม เหมือนไหมครับมากอันนี้คือ ไม่บอกนะ ก็จะเป็นแบบ ร้านลุงสา เพลงซ่าจากครู เออหมู่บ้านแสนฮานะ แล้วก็ เออ แป๊บนึง <coughs> อันนี้ก็โฆษณาอีกแล้ว ก็ ตัดข้ามไปเลย มาแล้วทุกคน <coughs> วันนี้เราก็จะมาเออลบ นี่ออกไป ก็จะมาสร้างโลกใหม่ อันนี้ก็สามารถเลือกเป็น survival หรือ creative ก็ได้เนาะ <coughs> เราขอ creative จะได้บินได้ แล้วก็ เป็น นี่ละกัน เป็นโลกเรียบเนาะ จะได้จุดลอง นี่ทุกคนเห็นไหม เห็นอะไรแตกต่างไหม ดูดูตรงนี้ ติ่งมันจะอยู่ตรงกลางนะ พระอาทิตย์ก็มีความเหมือน ขึ้น <coughs> แล้วดูบล็อกดิน ดูบล็อกดินโอ้แล้วดูบล็อกหินนะทุกคน บล็อกหินเปลี่ยนไปมาก ดูดิ มันไมครับ ชัดๆ ไม่ใช่ครับแม่ละ แล้วดูท็อตนะทุกคน อุ้ยท็อตเหมือน ต้นไม้ก็เหมือนนี่ เข้ามานี่นี่นี่มีอะไรอยากให้ดูนี่นี่นี่ดูดิน ดูดิน เออดินก็เหมือนเดิมเหรอ ไม่หรือไม่ ไม่รู้เหมือนกันแต่ ดินมีความแบบ นี่ texture นี่แล้วก็ ของก็จะมีนี่นี่นี่ธนูไม่ใช่ธรรมดานะ มีธนูพิษด้วยนะในธนูพิษ แล้วก็เพิ่มมาก็คือเนื้อน้องแกะ เนื้อแกะ <laughs> สามารถกินแกะได้แล้ว <coughs> แล้วก็จะมีเบ็ดที่ ตกปลาตกแครอทนะ จะได้ ไว้ล่อหมู ล่อน้องหมู นี่แล้วก็มีนี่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 เนมแพะ <coughs> มีเออเชือก แล้วก็มี เป็นเกาะม้า ขอเลือกเป็นเกาะเพชร แล้วก็เอาอานมาด้วย แล้วก็ ม้าอันไหนนะลืมไปแล้วเนี่ย บอได้เล่นนาน นี่เหรอ โอเคแล้วเราก็ <coughs> เชือกมาด้วย <coughs> เอาเนมแพ็กมาด้วยแล้วก็ เราต้องมี รั้วเพื่อเลี้ยงม้านะคะ ไป มาใกล้ๆถามว่าทำไมไม่บินก็บินอยู่ ยุบ นี่ตรงนี้เราก็จะมาทำการเลี้ยงน้องม้ากันนะคะ วันนี้เราจะมาทำฟาร์มม้า โอ้โหไหนบอกเก็บตกอัปเดตทุกอัปเดต อัปเดตก็มีแค่นี้ค่ะ อัปเดตก็คือ ทำให้เออทุกอย่างเหมือนกันครับเช่นที่เปลี่ยนไปจริงๆก็คือหินนะคะแล้วก็ เดี๋ยว อันนี้เราไม่ได้ดูเลยนะเข้ามาเราเห็นหินเปลี่ยนไป ที่สุดแต่ แต่ว่า เออโอเคทุกคนก็กลับมาเรียบร้อยนะเมื่อกี้มันโฆษณา เยอะมากก็กรงตัวนี้ก็จะเป็นกรงน้องหมา ของ เรานะคะ ก็วางม้าเลยอุ้ย โอ้โห ม้าสีสวยแต่เราไม่ชอบตัวนี้เลย เราไม่อยากได้ม้าเด็กอะ่ะมันขี่บ่ได้ ตายไปซะ อืมม้าสองตัวนี้นี่ หมอเป็นคู่รักกันจริงๆขอขี่หน่อย อุ้ยเลือดเยอะมากเลยตรงนี้ <coughs> รัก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 ให้หน่อยนะ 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 นี่ <coughs> นี่ทุกคนแล้วก็ แป๊บนึงนะ นี่เราก็ใส่อานใส่เกราะ อุ้ยม้าตัวนี้สวยมากอุ้ยบังคับได้แล้วเดี๋ยวเราขอลงก่อนได้ไหม นี่แล้วก็ พอเรามีม้าแล้วใช่ไหมแล้วก็ เอาเชือกมาผูกได้เลยแล้วเราก็ ปักตรงนี้ได้เลยต่อไปเราก็จะมา เออ ขี่ม้าตัวนี้ <coughs> ซึ่งม้าตัวนี้มันขี่ยากมากๆเลยนะทุกคนเลือดมันก็ไม่ได้เยอะนะ <coughs> แต่มันขี่ยากอะ่ะ ก็ตรงที่ว่า มันไม่ยอมให้เราขี่นี่แหละ เดี๋ยวเอ้ย นี่แกทำให้ฉันต้องตีม้าตัวนี้เหรอ เดี๋ยวแก เดี๋ยวเอาเถอะแกต้องตายอ่ะกินกินกิน ฉันให้แกกินแล้วนะแกจะกินไหม กินไหมเจ้าม้า กินเยอะแล้วไม่รักอีก โหกินจูเวอร์ ขึ้นได้ยังเนี่ย เออ <coughs> รักสักทีเถอะโอ้โห ไม่เคยรักเลยอ่ะ มาที่ดีนี่เก็บไว้สิจริง ใส่ลงไป ใส่กอดด้วย นี่ สวยไหม ลงมาแล้วก็ เชื่อ มันเป็นอะไรกับโฆษณาทุกคน คือมันอัปเดตไปแต่ก็โฆษณาก็หายอยู่เหมือนเดิม โฆษณาก็ไม่ได้หายอะไรไปนะคะ คือ เกมนี้ อืม ไม่ได้ไม่เล่นให้ทุกคนดูนะ โฆษณาอย่างนั้นแหละ แล้วไปกดเข้าเว็บอะไรไม่รู้ ออกออกออกทุกคน วันนี้เราไม่ได้มา รีวิวเว็บ ซะหน่อย เนี่ย ตัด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 
มันน่าจะขึ้น
ตัด ทุกคน โอเค คือโฆษณาเป็นสองโฆษณา <coughs> อันนี้ก็จะมีปุ่มให้กดเยอะมาก แล้วเราก็จะใช้ตัวนี้นะคะ ตัวนี้เราก็ผูกอีกด้านหนึ่ง ฟากหนึ่งของโลกเลยนะคะ ก็ ขึ้นมาตรงนี้เนาะ แล้วก็ ลงมา แล้วก็มา เอา <coughs> อะไรเอ่ย เราจะมาเอาน้อง เออ เดี๋ยวแป๊บนึงนะ หายก่อน หาก่อน หาก่อน มันนี่ไงน้อง Anvil นี่นะคะ อ่านตรงนี้เลย อึบอ่านตรงนี้เลย ตรงนี้นะ เดี๋ยวแป๊บนึงนะ นี่ Anvil <coughs> แล้วก็จะมา ใส่น้อง name tag เรามีสองตัว ตัวที่หนึ่งเราจะตั้งชื่อว่า ปั๊บอีด น้องปั๊บ อิด ตัวที่สองเราจะตั้งชื่อว่า <coughs> น้อง อุ้ยแป๊บนึงเราจะตั้งชื่อน้องว่าน้อง เออ ซิมโป้ นิมโป้ละกันน้องซิมเปิลนิมโป้กับน้องป๊อปอีท เฮ้ยลืมใส่ ใบโทโอเค น้องซิม ซิมเปิลนิมโป้กับน้องป๊อปอีทนะ น้องป๊อปอีทเอาตัวสีนี้ละกัน อันนี้ป๊อปอีทใช่ไหมโอเคป๊อป ตั้งอ้าวป๊อปอีทไปตัวนั้นเฉยตั้งซิมเปิลเอ้าทำไมไม่ได้ตัวเดียว เอาป๊อปอีทใส่ให้ตัวนี้ ที่บีด็อกป๊อปอิดกับน้อง น้องอะไรซิปเปอร์นิมโปแล้วก็น้องป๊อปอิด นี่เห็นไหม ต้องชื่อได้เป็นอัปเดตใหม่ นะคะแล้วก็อยากดู เออหน้า creeper อยู่เหมือนกันนะ ลองมาดูหน้า creeper กันไหม ตอนนี้ก็กินมาม่าหอมชุยชายบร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 ายเด creeper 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 เอาวางไม่ได้อีก เอ้า ทุกคน creeper วางไม่ได้อะ ลองน้อง น้ำแมนนี่นี่นี่อัปเดตใหม่ลูกบอลตัวนี้นะ นี่นี่นี่ทำให้เกิดไฟได้ด้วยว้าย ใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งกุ๊กกิ๊งกุ๊กกิ๊งด้วยนะบ๊ายบายก็ถ้าใครอยากเล่นก็ไปโหลดได้เลยเพราะว่าตอนนี้เขาอัปเดตมาใหม่ถ้าเกิดอัปเดตอีกก็จะมารีวิวให้ทุกคนดูจะมาเล่นให้ทุกคนดูโอเคบายทุกคน แม่บอกบ๊ายบายหน่อยสิ
บ๊ายบาย
<laughs>